สวัสดีค่ะ ลูกค้าค่ะ ปาดเข้ามาบ้านหลังนี้นะคะ น่าอยู่น่าอาศัยมาก มันเป็นฟีลลิ่งอบอุ่นค่ะ อบอุ่น น่า น่าอยู่จริงๆ ต้องแจ้งเลย สะออนค่ะ สะออนเขาเจ้ามีเงิน สะออนผู้เขาเจ้าจ้างเจ้ ห้าแสนกว่าๆนะคะ หลังนี้ ให้เห็น กัน จบแล้วใช่ไหม ปิดไฟไหม เด็กเก็บงานเก็บทำความสะอาด ไล่ อันนี้ทำไมน้ำเปียกอะลูก อันนี้คือเช็ดเหรอลูก เอ็งมั่นใจนะว่าเช็ด เอ เจ๊จะเอาซื้อแปรงมาให้ขัดให้ถูดีๆนะคะ พื้นพวกนี้
เว้ยบอกว่าซื้อก็มาฝาก
นี่อยู่
เห็นแล้ว
ได้อยู่ โอเค ไปปิดประตูกลับบ้านกัน